สวัสดีครับ ชื่อนะว่านะฮะวันนี้เราอยู่ที่ Bangkok Drag Avenue ฮะกับงาน SUV Drag Speed Party นะฮะวันนี้โอ้โหอากาศเป็นใจนิสัยเสริมส่งครับ กับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ หาตัวแรงที่สุดนะฮะสำหรับ SUV ในประเทศไทย วันนี้รถเฟรมเพียบ รถซิ่งเพียบ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะไปฮะตามผมมาครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะโอ้โห SUV ขนขบวนกันมาอย่างเต็มแล้วก็จบด้วยบรรยากาศสุดมันนะฮะเป็นมิตรภาพที่ยินดีนะฮะสำหรับแบบอบอุ่นจริงแล้วอากาศหนาวๆแบบนี้นะแล้วภายในงานนะฮะโอ้โหบอกเลยนอกจากจะมีรถ drag แล้วนะฮะก็มีแข่ง gymkhana ด้วยนะฮะก็มีรถมาเนี้ยเยอะมากนะฮะเข้ามาแข่ง แล้วก็ที่สำคัญนะวันนี้ในรุ่นของรถ drag เนี่ยนอกจากมี SUV แล้วก็มีรุ่นของ lady นี่สำคัญนะฮะอบอุ่นนะน้องๆผู้หญิงนะก็สามารถแข่งได้นะฮะสนุกสนานกันไป และที่สำคัญรถใหญ่ๆรถเฟรมก็มาวิ่งด้วย และขาดไม่ได้สีสันของงานรถแข่งบอกเลยวันนี้ขนขบวนมาเต็มไม่ว่าจะเป็นกองอากาศเนี่ยฝากระโปรงซิ่งเทอร์โบซิ่งหรือแม้แต่ Profender ขนทัพใหญ่มางานนี้โดยเฉพาะเช่นกันนะฮะและยังไงฝากไว้ด้วยครับกับงานกิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะกับ Profender ปีนี้ทั้งปีอย่างที่บอกไปแล้วนะฮะกิจกรรมแน่นๆนะครับ และฝากติดตามด้วยต่อไปจะมีอะไรจะไปงานไหนอีกฝากติดตามและเจอกันอีกที แล้ววันนี้สวัสดีครับ